วันนี้ใครที่หารถ Mitsubishi Attrage นะครับผมต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับ ใช้งบประมาณที่ตัวที่คุ้มทุน หรือว่าจะได้เป็นตัวที่สเปคออปชั่นจะเต็ม เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมเดิมเลยไม่เคยมีไขเลยนะครับลูกค้ามาดูนะครับซุ้มเห็นไหมครับลูกค้า ตัว ABS ตัวแก้มก็คือตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับผมคันเมื่อกี้เบาะผ้านะครับ มาร์คเห็นไหมครับมาร์คป้ายแดงยังอยู่ครบโหใหม่มากๆใหม่ใหม่กริปเหมือนกันเลยเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงเห็นไหมครับลูกค้า ใหม่กริปเหมือนกัน รถทั้งคู่นี่โอ้โหใครได้ไปผมถือว่าโชคดีมากๆยอดผ่อนก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมก็ผ่อนในราคาย่อมเยา สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเบียร์อีกครั้งหนึ่งจากร้าน PD Car Center ศูนย์รวมรถบ้านมือ 2 คุณภาพดีครับ วันนี้ใครที่หารถ Mitsubishi Attrage นะครับผมต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับ มีรถเข้ามาอยู่ 2 คันนะครับผมจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงความสวยความงาม แล้วก็ตัดสินใจในการเลือกซื้อได้นะครับว่าจะใช้งบประมาณที่ตัวที่คุ้มทุน หรือว่าจะได้เป็นตัวที่สเปคออปชั่นจะเต็มนะครับผมแล้วก็จะได้ปีใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถทั้ง2คันเลยนะครับผมแล้วก็แนะนำถึงออปชันที่แตกต่างกันของรถทั้ง2คันนะครับผมมาเริ่มที่คันนี้นะครับผมเป็นรถ Mitsubishi Attrage นะครับผมตัว GLX ปี 2016 นะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นตัว Mitsubishi Attrage GLS นะครับตัวนี้จดปี 2019 เลยนะครับผมจัดได้ว่าเป็นตัวพิเศษเลยมีชุดตกแต่งสำหรับออปชันเบื้องต้นนะครับผมที่มีแตกต่างกันอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่กระจังหน้ากันนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับลูกค้า แต่ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำเป็นชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมอันดับต่อมานะครับผมล้อนะครับผมตัวนี้จะได้เป็นตัวล้อตกแต่งแล้วนะครับผมเป็นล้อแต่งแล้วขอบ 15 นะครับผมแต่ว่าสเปคยางเท่ากันนะครับลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นล้อติดรถนะครับผมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมยางสเปคเดียวกันนะครับลูกค้าสภาพยางนะครับถือได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับผมยังใช้ได้อีกยาวๆทั้ง2คันเลยนะครับผมตัวปี 2016 GLX คันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นชุดแต่งรอบคัน แบบนี้เลยนะครับลูกค้าส่วนคันนี้แต่งก็คือจะได้ตัวเป็นลิ้นข้างนะครับผม แต่จะไม่มีสเกิร์ตหน้ากับหลังจะเป็นลิ้นข้างสีดำ พอสวยงามนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบสเกิร์ตก็จะเป็นสไตล์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอันดับต่อมานะครับผมเป็น ตัวไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับลูกค้าตัวปี 2016 ตัวนี้ยังไม่มีนะครับลูกค้า แต่ตัวจด 2019 ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาแล้วนะครับแล้วก็มากันที่ด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังตัวเนี้ย ไฟท้าย ไฟท้ายตัวปี 2016 ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟท้ายตัวเก่าอยู่นะครับลูกค้าแต่ว่าตัวปี 2019จะได้ตัวไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับผมมีลักษณะ สวยงามมากๆเลยดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับลูกค้าตัวปี 2019 ตัวนี้นะครับผมจะมีกล้องนะครับผมกล้องมองหลังนะครับผมเป็นตัวกล้องมองหลังที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบออปชั่น ที่ว่ามาพร้อมกับโรงงานก็ เพิ่มเงินนะครับผมไปใช้ตัวนี้ได้เลยแต่สำหรับใครที่อยากได้ราคาประหยัดแล้วสามารถ จะไปติดตั้งกล้องเพิ่มเติมจากข้างนอกได้นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมตัวปี 2016 ก็ติดตั้งกล้องหลังเพิ่มได้เช่นกันนะครับเราไปรับชมกับภายในกันต่อนะครับผมตัวด้านภายในเนี่ยนะครับผมตัวปี 2016 ตัวนี้นะครับจะได้เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าส่วนตัวปีจดปี 2019 ตัวนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ ตัว ลักษณะเบาะหนังก็ใหม่พร้อมใช้ดูแลรักษาง่ายนะครับผมกับราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับลูกค้า แล้วก็ มาดูกันที่ตัวเลขไมล์กันนะครับผมตัวเลขไมล์ตัวเนี้ย รถตัวปี 2016 เนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 หลักพันนะครับ 100,000 นิดๆนะครับผมก็ถือได้ว่าไม่ได้เยอะมากมายแล้วครับผมก็พอดีกับการใช้งานนะครับตัวปีจดปี 2019 เนี่ย จะได้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น นะครับลูกค้า ก็ถือได้ว่าใช้น้อยทั้งคู่เลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคันไหนก็ลองพิจารณาดูระหว่างราคาแล้วก็ออปชั่นที่ได้แจ้งไปนะครับ แล้วก็ตัวภายในเองตัวปี 2016 ตัวนี้จะได้เป็นยังคงเป็นแอร์ ปรับธรรมดาอยู่นะครับผมใช้มือบิดอยู่นะครับลูกค้า ส่วนตัวปี 2019 ตัวนี้ จะได้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะครับผมปรับแบบดิจิตอลไปแล้ว นะครับลูกค้าโอเคนะครับ แล้วก็ผมลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่สำคัญสำหรับตัวปี 2019 เลยจะได้ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับลูกค้าแล้วก็ช่วยชะลอความเร็วนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ก็ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ รถรุ่นใหม่ๆสมัยใหม่นะครับผมก็จะมีระบบตัวนี้เข้ามาช่วย ในการความปลอดภัยในการใช้งานนะครับลูกค้า เป็นไงบ้างครับผมลูกค้าหลังจากที่ได้รับชมกับ รถ2คันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ พาลูกค้าไปรับฟังกับเครื่องยนต์นะครับผมการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็ สภาพภายนอกของทั้ง2คันนะครับใครที่ดูตัวไหนอยู่ก็สามารถที่จะ ดู ได้อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงผมพาไปรับชมกับรถทั้ง2คันเลยครับเราไปรับชมกับตัว GLX 2016 ก่อนนะครับผมว่าจะสภาพเป็นไงบ้างนะครับผมไปครับผมตัวนี้เกริ่นนิดเองตัวยังเป็นกุญแจตัวรีโมทนะครับแต่ว่าเป็นกุญแจบิดนะไม่ใช่ push start นะครับผมโอเค เครื่องยนต์สตาร์ทติดดีติดง่ายนะครับ เดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การทำงานของเครื่องยนต์กันก่อนนิดนึงนะครับผมก็การทำงานของเครื่องยนต์ด้วยเป็นเครื่องยนต์ที่3สูบนะครับผมก็ ถือได้ว่าเครื่องยนต์เดินดีนะครับผมก็การทำงานเป็นปกตินะครับใช้ได้เพราะว่ารถผ่านการใช้งานที่ไม่เยอะนะครับผมเครื่องก็ยังถือได้ว่าสวยมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันที่ความเดิมแล้วก็ความสวยของห้องเครื่องกันครับผมกล้องพามาดูเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมเดิมเลยไม่เคยมีไขเลยนะครับลูกค้า มาดูนะครับซุ้มเห็นไหมครับลูกค้า ตัว ABS ตัวแก้มขวานะครับผม โอเคนะครับมาดูคันหน้ากัน รถเดิมเลยครับ เดิมเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาชมกันที่ ตัวฝั่งตัวซ้ายกันบ้างนะครับครับเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ น็อตฝากระโปรงขวา ชัดเจนนะครับ มาชมกันที่ฝากระโปรงกันครับผม สวยงามนะครับคันนี้สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถโอนจองมีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านได้เลยสวยแน่นอนนะครับไปรับชมกับ ภายรอบนอกกันก่อนนะครับผมจากที่ผมได้รีวิวกันเมื่อกี้นะครับกระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมนะครับผมแล้วก็มีสเกิร์ต นะครับผมสวยงามมาชมกับ ภายในกันบ้างครับผม ก็ภายในถือได้ว่าสวยงามมากๆครับลูกค้าเบาะ ถือได้ว่าเป็นเบาะผ้าก็จริงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าใช้งานน้อยนะครับลูกค้าถือได้ว่าเบาะฟูเบาะแน่นเบาะเต็มมากๆนะครับไม่มีการทรุดไม่มีการยุบเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยแอร์นะครับแอร์บิดแบบนี้เลยตัวแอร์ธรรมดาแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่นะครับลูกค้าแอร์แบ็กคู่เลยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่แสนนิดๆแสนหลักพันให้ดูผ้าหลังคานิดนึงนะครับลูกค้า ผ้าหลังคาสวยงามมากๆครับลูกค้าเห็นไหมครับ สะอาดใหม่มาก นะครับผมไปเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ข้างหน้าว่าสวยแล้วนะครับผมข้างหลังยิ่งสวยมากมาก แทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับเนี่ย ใหม่มากๆเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยผ้าหลังคาก็สะอาดถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพเยี่ยมอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมก็ด้านมือจับก็ดีไซน์มาเป็นแบบสีดำแบบนี้ถือว่าสวยมากๆครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ โอเคนะครับด้านหลังก็ มาพร้อมกับโลโก้ Attrage แล้วก็ตัวไฟแบบนี้เลยนะครับถือได้ว่าสวยงามมากๆนะครับ ชุดแต่งก็สวยงามเลยนะครับลูกค้าคันนี้ชุดแต่งรอบคันสวยงามมาก มาพร้อมกับตัวนี่นะครับแรบสีแดงแบบนี้ถือได้ว่าสวยจริงๆนะ มาดูด้านท้ายกันนะครับลูกค้า ฝากระโปรงท้ายก็เดิม เดิมเลยนะครับผมเนี่ยที่เห็นใหม่ๆนี่ไม่ใช่พ่นสีใหม่นะลูกค้ารถเดิมนะ เห็นน็อตไหมครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ กล้องซูมเลยเนี่ย กาวนี่เดิมหมดเลยนะครับผมดูนี่ลูกค้า Mark เห็นไหมครับ mark โอ้โหใหม่มากๆอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับลูกค้านี้ เพราะว่าทางทีมงานได้จัดการรถมาให้ผมแล้วอ่ะนี่เป็นไงครับลูกค้า ใหม่ไหมครับ ล้อนี่ยังไม่เคยลงเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับใหม่จริงๆลูกค้า ไป โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกับด้านข้างกันบ้างนะครับผม ก็เป็นล้อแม็กนะครับผม ตัว ชุดตกแต่งมาแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ สวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับชมกับตัวปี 2019 พร้อมกันครับผม ตัวปี 2019 นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมแล้วก็ฟังห้องเครื่องกันนะครับตัวนี้ผมลืมบอกไปจะได้เป็นกุญแจตัวรีโมทแบบ keyless แล้วนะครับผมเป็นตัว push start ด้วยนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทครับลูกค้า รถสตาร์ทติดดีทั้งคู่นะครับลูกค้า ก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับผมว่าผมได้นำกุญแจออกมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับมารับชมการทำงานของเครื่องเช่นกันนะครับผมก็ทั้งเครื่องนะครับผมแล้วก็ความสวยความเดิมเหมือนกันทั้งคู่เลยครับถือได้ว่าใหม่มากๆถ้าตีว่าคันนั้น 95% คันนี้ 99% นะครับผมมาดูกันน็อตฝากระโปรงไม่เคยไขเช่นกันนะครับผมรถได้เดิมทั้งคู่ เดี๋ยวกล้องโฟกัสนิดนึงเห็นไหมครับซุ้ม นะครับผมแก้มเห็นไหมครับลูกค้า อันนี้คือของเดิมทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าของเดิมคันหน้า รีวิวกันอย่างทะลุปุโป่งแบบถึงลูกถึงคนเลยนะครับผม ชัดเจนมากนะครับผมเราไม่มีหมกเม็ด ให้ชมกันแบบชัดๆนะลูกค้า เห็นไหมครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนี่ลูกค้าผมจะให้ดูเบ้าโช้คนะครับผมเห็นไหมครับใหม่มากๆ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับดู การทำงานของเครื่องยนต์ถือได้ว่านิ่งมากๆเครื่องดีมากๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปรับชมภายในกันครับผมครับลูกค้าคันนี้นะครับผมอย่างที่ผมให้ได้ดูก็คือตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับผมคันเมื่อกี้เบาะผ้านะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูนะครับลูกค้าตัวพวงมาลัยนะครับผมก็จะมีชุดตกแต่งนะครับผมเป็นสีดำเหมือนกับมือจับข้างเลยค่อนข้างที่จะมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับลูกค้าคันนี้จะมีกล้องหน้ารถแถมไปให้ด้วยนะครับลูกค้า แอร์ดิจิตอลนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้า นะมีแล้วก็มีปุ่ม push start ด้วยเดี๋ยวไปชมกับด้านหลังกันครับก็ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับสวยงามแล้วก็ใหม่มากๆผมลืมให้ดูผ้าหลังคา ไปรับชมกับผ้าหลังคานิดนึง ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวกล้อง โฟกัสนิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับใหม่ทั้งคู่ครับลูกค้าคันนี้ซื้อคันไหนก็ได้นะครับลูกค้าอยู่ที่งบประมาณแล้วก็อยากและออปชั่นที่อยากได้นะครับ เรามารับชมกับด้านหลังกันต่อนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สีแดงแบบนี้โลโก้ Attrage แบบนี้เห็นไหมครับไฟท้ายสวยงามตามที่รีวิวเลยนะครับผม เดี๋ยวมารับชมกับด้านหลังพร้อมกันครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับฝากระโปรงท้าย เดิมเลยนะครับผมเดิมทั้งคู่ รถคันนี้สวยทั้งคู่นะครับผมกล้ารับประกันเลยเห็นไหมครับนี่คันนั้นใหม่ยังไงคันนี้ก็ใหม่อย่างนั้นแหละครับผมเดี๋ยวต้องมาซูมดูหัวน็อตนิดนึงนะครับผมนี่ ของเดิมเลยนะครับผมไอ้ที่ใหม่ๆนี่ไม่ใช่พ่นสีใหม่เหมือนกันนะครับว่า ของเดิมนะครับผมไม่เคยทำเลยนะเนี่ย ใหม่ใหม่กริปเหมือนกันเลยเดี๋ยวกล้องโฟกัสนิดนึงเห็นไหมครับลูกค้า ใหม่กริปเหมือนกัน รถทั้งคู่นี่โอ้โหใครได้ไปผมถือว่าโชคดีมากๆ เป็นรถบ้านที่สวยจริงๆไปรับชมด้านนี้กันครับผม ก็ ล้อแม็กติดรถนะครับผมก็ถือว่าได้ว่าลายนี้ถือว่าสวยงามนะครับลูกค้า นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่ได้รับชมกับรถทั้ง2คันมาแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าลูกค้าหลายท่านนะครับก็สามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับผมว่าจะชอบรถคันไหน ชอบในราคาย่อมเยาปีไม่เก่ามากหรือชอบรถปีใหม่ๆสภาพป้ายแดง รถใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับผมแต่ว่าราคาก็ยังคุ้มค่านะครับผมรถตัวปี 2016 ตัวนี้นะครับผมราคาเปิดตัวที่ 268,000 บาท ยอดผ่อนก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมก็ผ่อนในราคาย่อมเยานะครับแล้วรถตัว GLS ตัว 2019 ตัวนี้นะครับผมก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 338,000 บาทเท่านั้นนะครับผมได้เป็นตัวพิเศษออปชั่นจัดเต็มแบบที่ได้รีวิวกันไปเลยนะครับผมก็สำหรับการผ่อนก็สามารถผ่อนได้เริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมหรือว่าจะให้ผ่อนสั้นลงมาเหลือสัก6ปีก็อาจจะตกประมาณ 6,000 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็อาชีพของลูกค้าด้วยนะครับผมยังไงก็เข้ามาปรึกษาแอดมินหรือว่า เข้ามาดูรถหน้าร้านแล้วก็สามารถให้ทางร้านเนี่ยช่วยคำนวณยอดผ่อนแล้วก็ รายละเอียดของแต่ละอาชีพได้เลยนะครับผม นะครับเอาเป็นว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมได้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับผมก็ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าจะได้รับข้อมูลดีๆแล้วก็รีวิวรถแบบชัดเจนแล้วก็ละเอียดทุกคันเลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมเบียร์แล้วก็ทีมงานรถมือ2 PD Car Center ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับยังไงพบกับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ